สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะลองเพาะเม็ดมะตูมแขกดูค่ะ นี่ค่ะ ไปเก็บเม็ดที่สุกๆมานะคะ มะตูมแขกค่ะ เคยเอากิ่งมาปักแล้วมันไม่งอก เคยไปตัดกิ่งเข้ามาปักชำแล้ว รัดเริ่มแรกก็รัดอยู่นะคะ แต่สักพักก็ตายค่ะ ลองเอาเม็ดเพาะดู <laughs> จะงอกหรือเปล่า จะลองเพาะใส่แก้วนะคะเพื่อนๆ ลองดูว่าจะงอกไหมคะ ไม่เคยเพาะเลย บางคนก็บอกว่าเอายอด เอากิ่งมาปักก็งอก แต่เคยปักแล้วงอกแล้วก็ตายนะคะ เหมือนรากจะไม่เดิน ลองเพาะดู เขาบอกว่าให้เพาะ เอาไว้แบบนี้แล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็ปิดเอาไว้ ปิดฝาเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวลองทำตามเขาหน่อยว่าจะงอกไหม รดน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาฝาปิดไว้ เอารดน้ำชุ่มๆเนาะ ความชุ่มชื้นจะได้มี แล้วก็ปิดเอาไว้ อยากปลูกเอาไว้กินยอด น่าจะพอแล้ว แล้วเราก็เอาฝาปิดไว้เนาะ ดูซิว่า จะงอกให้ไหม ประมาณนี้เนาะ ครอบเอาไว้ ลองดูค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ